สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามารับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ จะเป็น NARS Pink Blush Top ตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเสื้อสายเดี่ยวแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีการรับทำยังไงค่ะ อันดับแรกนะคะทุกคนก็ให้ทุกคนเข้ามาที่ map นี้เลยค่ะ NARS Color Quest นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนด้านซ้ายมือค่ะ เราก็จะเห็นกล่องของขวัญนะคะ ให้คลิกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็คลิกที่เสื้อได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะเราก็จะได้แบชมาด้านขวาล่างค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าใส่ออกมาจะเป็นยังไงค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนใส่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อใส่เดี่ยวสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีความพลิ้วๆหน่อยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือเสื้อฟรีที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปรับกันนะคะ ทุกคน รับให้ทันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย